สวัสดีครับเพื่อนๆชาวจีอะไรครับในคลิปนี้ก็มาทดสอบเกมครับเป็นเกมDragon Quest นะครับ The Adventure of Dai นะครับ
Today's lesson will be quite the tough one.
สำหรับ มันก็จะเป็นเกม เหมือน เก็บ quest ผ่านด่านเก็บ quest ไปเรื่อยนะครับ ตอนแรกเราก็คิดว่าน่าจะเป็นเกม RPG นะครับแต่มันดันไม่ใช่ซะงั้น
Powerful in all of the Monster Kingdom.
อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องตามการ์ตูนเลยนะครับนี่สู้กับอาจารย์นะครับ ที่แปลงร่างเป็นมังกร
Defeat it. Let's begin with the warm-up.
ก็จะมีตัว control ครับ X Y B Y B เลยพวกนี้เลยนะครับ ตามนี้เลย ก็จะมีการ reload skill ด้วย ถือว่าภาพสวยนะครับ เกมลื่นนะครับ อันนี้เล่นแบบ 25 วัตต์เทอร์โบนะครับ ก็น่าจะเรื่องตามเกมเลยนะครับ อาจจะสู้ไม่ไหวครับ
Such an apt student. You have so much potential. Prepare for your next lesson. Shall I heat things up?
That Earth Slash didn't even leave a scratch.
โอเคนะครับ
A water attack should put out a fire, right?
ถ้ายิ่งฟันนะครับ delay ของ skill ก็จะยิ่งลดลงไปด้วยนะครับ ยิ่ง reload เร็ว โอเคนะครับการทดสอบก็เพียงเท่านี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ อยากจะหาเครื่องมาเล่นนะครับ ก็ กดซื้อได้เลยใต้ล่างคลิปนะครับ หรือว่าอุปกรณ์ ROG Ally ก็เข้าไปกดซื้อกันได้นะครับ ตามในเรื่องเลยนะครับ สู้กับอาจารย์อวานที่แปลงร่างเป็นมังกรครับ
I must say I'm quite embarrassed.